Lakoi DotA ทู สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูฮีโร่ตัวนี้กันนะครับ Queen of Pain นะเป็นฮีโร่เลนกลางที่อยู่คู่เกม Dota ทู มาช้านานนะก็ถ้าพูดถึงฮีโร่ mid เนี่ยต้องมีชื่อตัวนี้โผล่มาแน่นอนนะครับถึงจะไม่ได้ฮิตเปรี้ยงปร้างในการแข่งขันสักเท่าไหร่นะครับแต่ใน public game เนี่ยก็มีให้เห็นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ย win rate ในช่วง rank Divine เนี่ยก็สูงมากด้วยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับได้ buff เพียงแค่นิดเดียวเองนะใน patch เจ็ดจุดสองห้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในเกมนี้ครับ Virtus Pro No วันนะครับผู้เล่นสุดยอดเลนกลางเท่านั้นนะครับเล่น Queen of Pain ไว้ยังไงนะไปดูกัน Queen of Pain นะจุดเด่นอยู่ที่การไล่ตามทำ damage ใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแบบรัวๆนะเป็นฮีโร่ตัวตีไกลที่มีความสามารถในการ blink ติดตัวนะซึ่งสุดยอดมากๆในการไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามนะและการยืนเลนเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆด้วยนะเป็นฮีโร่ที่ถือว่ายืนเลนในระดับแบบเกินค่าเฉลี่ย คือยืนเลนชนะฮีโร่หลายๆตัวได้นะ มาถึงเนี่ยเจอ Storm Spirit นะครับเกมนี้ No One ครับอัพ skill สามมาก่อนแล้วครับ Scream of Pain นะนี่ครับเดินมาที่ creep range ครับพยายามจะกด skill last creep range แต่ว่าเมื่อกี้วืดไปนะแต่ไม่เป็นไรครับ Scream of Pain อ่ะ cooldown น้อยมากๆนะ skill นี้มันจะทำ damage ใส่ศัตรูรอบตัวนะเนี่ยครับกดอีกทีหนึ่งนะได้ creep ตีใกล้ไปสองตัวนะ Storm Spirit เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้อง deny กันเลยนะเพราะเจอ Scream of Pain กดช่วยในการ last creep เนี่ย แล้วก็อัพพิษมาอัดใส่ Storm ด้วยนะ skill หนึ่งนะ Shadow Strike skill นี้เนี่ยมันจะยิงมีดพิษใส่เป้าหมายนะแล้วก็ติด slow ระยะหนึ่งเลย slow เนี่ยมันจะหนืดมากในช่วงแรกๆนะแล้วก็หนืดน้อยลงไปแต่ทีนี้เนี่ย damage อ่ะมันจะทำเรื่อยๆทุกๆสามวิติ๊กทีหนึ่งติ๊กทีหนึ่งซึ่งเวลาเราอัพ skill หนึ่งมาเยอะๆหน่อยเนี่ย damage มันแรงใช้ได้เลยนะคือ damage คือเวลาใช้อาจจะดูเหมือนไม่แรงเท่าไหร่เพราะด้วยความที่ damage มันค่อยๆมาไงแต่ถ้าเราลองคำนวณตัวเลขคูณเข้าไปอะ damage skill นี้เนี่ย แรงแบบ หลายร้อยอะประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยได้ถ้าอัพเต็มเนะเพราะว่า damage ต่อ tick มัน tick ละเก้าสิบแล้วมันห้า tick อะก็สี่ร้อยห้าสิบละบวกร้อยยี่สิบห้าก็ห้าร้อยกว่าอะไรเงี้ยคือแต่แน่นอนตัวเลขมันดูเยอะแต่มันค่อยๆทำเหมือนนะเป็นพิษอะนะ มันก็จะเน้นในการตอดมากกว่าจะไม่ไม่ได้เชิงแบบกดแล้วศัตรูตายไปเลยอะไรเงี้ย แต่นี่ครับสังเกตว่ายืนเลนสู้กับ Storm ได้ดีเลยนะ Storm นี่ยังไม่ค่อยได้ creep เลยนะแล้วก็ปาพิษใส่ต่อแล้วก็ยิงธรรมดาอัดเข้าไปด้วยนะ นี่แหละคือจุดเด่นอันหนึงของ Queen of Pain เลยครับก็คือในช่วงยืนเลนนะครับกับการที่เราจะสแปมพิษใส่ฮีโร่ศัตรูรัวๆนะทำให้เขาเนี่ยต้องเสียเงินซื้อยาแบบเยอะเลย แล้วตอนนี้เนี่ยเลเวลสามเนี่ยโนวันอัพพิษมาสองแต้มด้วยนะครับ Queen of Pain สมัยนี้เนี่ยจะอัพพิษเยอะกว่าสมัยก่อนนะคือสมัยก่อนเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะก่อนนี่คือนานหน่อยนะ <laughs> ก็คือเขาจะอัพพิษบางทีอัพพิษไว้หนึ่งกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็คืออัพพิษขึ้นมาสองแต้มสามแต้มเลยนะครับ ได้ No Talisman มาแล้วอันหนึ่งนะครับ damage ก็ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ Storm เนี่ยก็มีการใช้เทคนิคอัด overload ใส่ creep เพื่อให้ได้ last นะครับ ก็คือยิงยิงธรรมดามาแล้วกด skill หนึ่งแล้วให้มันติดช้าเนี่ยเนี่ยทำแบบเนี้ยติด overload นะครับ Queen of Pain ก็ยังเหมือนเดิมครับปาพิษใส่รัวๆนะครับ แล้วก็ last creep ไปด้วยนะครับ score creep ก็ดูดีมากๆนะครับ แต่ Storm ตอนนี้ก็เริ่มแบบสูสีขึ้นมาแล้วนะ แต่สังเกตตรงคะแนน deny นะ Queen of Pain ก็จะ deny เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วเลเวลก็นำด้วยตอนนี้ จังหวะนี้ปาพิษใส่ Storm อีกรอบหนึ่งนะครับรัวๆนะไม่ต้องห่วงครับทุก skill cooldown น้อยหมดนะครับ Queen of Pain สามารถซัดได้รัวๆนะครับ ยกเว้น ulti cooldown นานหน่อยแต่ ulti เนี่ยก็เพิ่งได้ buff เหมือนกันนะคือ cooldown สั้นลงมาเหมือนกันนะ แล้วก็ skill พิษเนี่ย slow มากขึ้นนะมันนี่คือ สอง อย่างที่ Queen of Pain ได้ปรับไปใน patch เจ็ดจุดสองห้า ล่าสุดนั่นเองนะซึ่ง ulti cooldown น้อยลงเนี่ยหมดเลย Queen of Pain ชอบมากๆนะเพราะว่า ulti Queen นี่คือแบบโอ้โหตัวฆ่าเลยอะ skill หลักเลยอะ teamfight โคตรโหดอะจาก ulti นะครับจังหวะนี้มีการกด Scream of Pain นะช่วย last creep อีกรอบหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยเลเวลสี่แล้วเนี่ยแต่ Scream of Pain เขาอัพมาแต้มเดียวมันจะยังเบาอยู่ สังเกตว่าเขาจะใช้คู่กับการโจมตีธรรมดาเล็งให้มันเข้าพร้อมกันเพื่อให้ได้ damage เพียงพอไม่ให้ศัตรู deny ทันนั่นเองนะครับ แล้วตอนนี้ก็ซื้อขวดมาแล้วปั๊ม mana เพิ่มอีก Queen of Pain เป็นตัวที่ใช้ mana เยอะเลยแหละ แล้ว regen มักจะไม่ค่อยทันนะครับก็เลยต้องพกของ regen mana แบบ bottle เนี่ยแทบจะออกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ Queen of Pain ใช้ทุกเกมนะครับแล้วมีมะม่วงอีกลูกหนึ่งอีกต่างหากคือเอามาเผื่อเสริมเติม mana ด้วยนะครับ ด้วย skill blink นะการเก็บ rune ของ Queen of Pain เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยศึกชิงเลนกลางเนี่ยมันจะวัดกันที่ rune พอสมควรสำหรับบาง matchup อย่างเช่น Storm เนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเกิดมันได้เก็บ rune เนี่ยมันก็จะชอบอะนะแต่ Queen of Pain ครับมันมี blink ซึ่งเป็น skill ย่นระยะ ที่ฮีโร่เลนกลางส่วนใหญ่ไม่มีนะครับ คือเอาจริงฮีโร่ที่มันมี blink ติดตัวในเกมนี้มันก็มีแค่ Anti-Mage อะนะอีกตัวหนึ่งอะ <laughs> ที่มี blink อะเพราะฉะนั้น Queen of Pain เนี่ยเรื่องการคุม rune เนี่ยโคตรเทพนะครับคือ คือแทบจะไล่ rune ร้อยเปอร์เซ็นต์อะต่อให้วิ่งไปผิดฝั่งบางทียังได้เลย แต่ถ้าเกิดอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วแบบเห็น rune พร้อมกันอะคือยังไง Queen of Pain ก็ได้ rune นะซึ่งตรงนี้ทำให้การออกขวดเนี่ยยิ่งคุ้มไปอีกนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ Storm Spirit ครับโดนตอดเลือดน้อยสุดๆ วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้ Queen of Pain ครับยืน last creep แบบ chill มากๆนะครับแล้วว่าห้าครับตอนนี้อัพ skill หนึ่งมา สาม แต้มนะ Shadow Strike แต้มสามเนี่ยคือบอกเลย damage เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนนะครับ damage ต่อ tick เจ็ดสิบ แล้วก็ damage ตอนแรกร้อยหนึ่งแล้วก็ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เยอะขึ้นมาจากเลเวลสองพอสมควรนะเลเวลสอง slow แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มไล่ฆ่าได้แล้วครับเลเวลหกอัพ ulti มาแล้วด้วย สังเกตว่าเดินลึกเข้ามาในป่าศัตรูเลยนะครับ คือหาเหยื่อเลยไว้ง่ายแล้วเพราะ Sonic Wave เนี่ยเป็น skill ที่ damage โคตรแรงนะครับ ในตอนที่เพิ่งอัพมาจะยิ่งแรงเป็นพิเศษ และนี่ครับหวามาเลล่างครับ มี ulti ต้องใช้ซะหน่อยครับ blink มาครับสาดพิษสาด Scream of Pain ครับ ตบ Batrider ตบ Batrider แต่โดน deny โดยเสือนะ เวลาศัตรูโดน skill Shadow Strike เราเนี่ย เขาจะสามารถ deny ทิ้งได้นะ คือเพื่อนทีมเดียวกันนะสามารถ deny ทิ้งได้นะ เมื่อกี้แบบโนวันแบบไล่ตีมันไปหน่อย ไอ้มิลาน่ายืนอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยยิง Batrider ทิ้งเลยนะ แบบนี้เนี่ยคือเราไม่ได้เลเวลและเราไม่ได้ตังค์ด้วยนะ ก็ก็ขาดทุนนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน เป็นกิมมิกนิดนึงครับของ skill หนึ่ง Queen of Pain นะ แล้วก็ skill ที่สามารถทำให้เพื่อนถูก deny ได้อีกก็จะมี skill พิษของวีนอมนะ แล้วก็ skill Doom ซึ่ง ทำให้คนที่โดนอยู่เนี่ย สามารถ ถูกเพื่อนตีทิ้งได้ ซึ่งเป็นการกระทำที่ผมชอบมากนะกับการฆ่าเพื่อนตัวเองนะครับ รู้สึกมีความสุขมาก แต่ก็ยังดีครับ ยังไม่ได้กด ulti ไปนะ คือจริงๆ ถ้ากด ulti เมื่อกี้ก็ได้ kill ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ด้วยความที่ Batrider มันเลื่อนน้อยอ่ะ ก็เลยเก็บ ulti ไว้ก่อนนะครับ และสังเกตว่า Storm Spirit ไม่โผล่ออกมาในเลนเลยนะครับ เหตุผลหนึ่งเนี่ยคือเขาเพิ่งเวลหกด้วยนะครับ ถ้า Storm ก่อนเวลหกเนี่ยไม่มีสิทธิ์สู้ Queen ที่เลเวลหกก่อนเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ Storm เนี่ยก็ดีครับ ได้ค่า support Shadow Demon ไป Queen of Pain ก็ไม่ไม่สนใจนะครับ Storm ไม่อยู่ก็ดีครับ คือฟาร์มเลน จริงๆกับฟาร์มเลนมันก็ไวกว่าฟาร์มป่าอยู่แล้วนะ ยิ่งช่วงต้นๆแบบเนี้ยฟาร์มป่ามันก็ยังไม่ได้เร็วมาก เพราะว่า skill มันยังอัพไม่เต็ม เพราะฉะนั้น Queen of Pain ครับ ตอนนี้ก็ดันป้อมมาเลยครับ wave รถถังมาพอดีครับ ตบป้อมไป มีรองเท้า Boots of Speed แล้วนะ มีนูนู talisman ลิ้นพันกัน นู talisman หนึ่งอันนะ bottle นะครับ แล้วก็จะขึ้น power tread ต่อ เพื่อน warp มาจากนี้ support warp มาเติมขวดสักหน่อยนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยผมเคยเห็นคนถามอยู่นะว่ามันแบบทำได้ยังไงหรือมันทำงานยังไงอะไรเงี้ย คือคนที่ออกมาจากบ่อน้ำเนี่ยมันจะมี buff บ่อน้ำเหลืออยู่ อ่าตรงนี้โดน Storm พุ่งมาดูดกับมิราน่าธนูตายเลยนะ โอ้โห ร้ายมากนะ Storm ตรงนี้เล่น timing ดีมากนะครับ เนี่ยเนี่ยให้สังเกต buff บ่อน้ำนะ เห็นเห็นตรงนี้ปะ buff บ่อน้ำเนี่ยมันยังอยู่หลังจาก warp มาประมาณ สองสามวินะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ buff บ่อน้ำนี่แหละเป็นตัวเติมขวด ไม่ใช่สถานที่บ่อน้ำนะ แต่เป็น buff บ่อน้ำต่างหาก buff บ่อน้ำมันจะอยู่ตรงเนี้ย หลังเราออกจากบ่อน้ำเนี่ย มันจะมี buff ค้างไว้ประมาณ สองสามวิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด support เรา warp มาจากบ้านเราเอาขวดยัดใส่ตัว support แบบทันทีอ่ะภายใน สองวินั้นอ่ะ ขวดก็จะถูกเติมนะครับ ถึงแม้ตัวจะไม่ได้อยู่ที่บ่อก็ตาม มันเนี่ยเป็นเทคนิคที่เขาใช้กันบ่อยนะสำหรับฮีโร่ที่ออกขวดแล้วก็มีคนถามมานะ ก็เลยเนี่ยครับอธิบายให้ฟังนะฮะ เลเวลเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มอัพ skill Scream of Pain ตามขึ้นมาแล้ว เพราะจริงๆแล้วเนี่ย skill ฟาร์มหลักของ Queen of Pain น่ะคือ skill สามนี่แหละนะ Scream of Pain นะเนื่องจาก cooldown น้อยและทำ damage หมู่ใส่ศัตรูรอบตัวนะครับ skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill กดเลนนะไม่ใช่ skill ฟาร์มนะเพราะว่ามันเล็งเป้าหมายเดี่ยวไงคือหลักการมันก็ง่ายๆแบบเนี้ยนะใช้ได้กับฮีโร่ทุกตัวนะครับ จะว่าโดน Illusion Terrorblade deny creep ด้วย แต่เนี่ยแหละครับ คือ skill Shadow Strike เนี่ยถามว่าต้องอัพสามแต้มไหมก็จริงๆไม่จำเป็นนะ บางเกมอัพสองแต้มก็ได้ คืออย่างเกมนี้เนี่ยสังเกตว่า Storm เนี่ยออกจากเลนตั้งแต่ Queen of Pain เวลสี่เวลห้าแล้วอะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยจริงๆแต้มที่ สาม ก็ไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะ เพราะว่าแต้มที่ สาม ไม่ค่อยได้กดใส่ Storm เลย ได้กดใส่ Storm ตอนแต้มที่สองซะมากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ยิ่งอัพ skill สามเต็มเร็วเท่าไหร่ เรายิ่งฟาร์มเร็วเท่านั้นนะ เพราะว่า damage มันก็อัพขึ้นตามเวลนะเนี่ยครับวิธีเล่นก็เนี่ย ยิง creep ไปซื้อ power tread ปรับเป็น int กด skill สามใส่ creep แล้วก็ตบต่อตบต่อ มียา Clarity คอยเติม mana เอาไว้ไม่ให้ mana แบบเหลือน้อยเกินไปเผื่อมีจังหวะ kill อะไรเงี้ยนะ ulti มันใช้ mana เยอะมากนะครับ Queen of Pain เนี่ยปรับ power tread เป็น int ครับ Scream of Pain นะครับ ตอนนี้ก็อัพเต็มแล้วนะครับเลเวลเก้าแล้วนะครับ ค่อยๆหลอย creep ลาด creep ไปทีละตัวก็ได้หมดนะครับนี่ blink มาแย่ง rune Storm แบบอย่างเนียนนะจังหวะนี้ คือขนาด Storm มีพุ่งยังไม่ทันนะเพราะว่า blink มันไวกว่าไง พุ่ง Storm เวลหนึ่งมันช้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับเลนบนครับมีชุลมุนนิดหน่อยครับ Queen of Pain ครับก็วิ่งมาช่วยด้วยครับ Witch Doctor ครับเหลือเลือดนิดเดียวครับ Queen of Pain blink มาครับซัด skill สามไปเรียบร้อยนะครับ มาเก็บ kill นะครับเก็บตังค์เก็บตังค์จากฮีโร่ฟาร์มเลนบนต่อซะเลยครับ Queen of Pain เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบด้วย speed ของมันอ่ะมันไวมากนะไวในที่นี้หมายถึงมันสามารถเดินทางจากจุดหนึ่งของ map ไปอีกจุดหนึ่งของ map ได้แบบรวดเร็วมากแบบแป๊บๆฟาร์มตรงนั้นแป๊บๆโผล่มาฟาร์มตรงนี้แป๊บๆไปช่วย fight ตรงนั้นอะไรเงี้ยด้วย skill blink ของมันนะนะแล้วมันก็สู้ได้เร็วด้วยคือมันมี blink เหมือน Anti-Mage ก็จริงแต่มันต่างกันพอสมควรนะ Anti-Mage ช่วงเวลาเนี่ยคือมันหลักๆมันก็ฟาร์มอย่างเดียวแหละ blink หา creep ป่าสู่ creep ป่าอะไรเงี้ยนะแต่ Queen of Pain เนี่ยจังหวะนี้มันมัน blink หาฮีโร่ได้ด้วยไงเพราะฉะนั้นมันเอาจริงถามว่ามันเล่นง่ายหรือเปล่าคือ skill มันไม่ซับซ้อนเลยนะแต่ผมคิดว่าฮีโร่ตัวนี้เล่นเล่นไม่ง่ายนะในความคิดผมนะเพราะว่าด้วยความที่มันทำอะไรได้หลายอย่างอ่ะเราก็ต้อง balance ดีๆแบบถ้า fight เยอะไปไม่มีตังก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ก็มาจอยข้างบนครับนี่เปิด skill สามใส่แบบจะแรงเป็นพิเศษเลยนะครับจังหวะที่เพิ่งอัพเต็มนะครับ Witch Doctor ตายไปเลยนะครับนี่ครับ Void Spirit เข้ามา Queen of Pain blink นี่มีพุ่งสองตัวเลยโอ้โห Batrider หายเลยนะครับน่ากลัวมากนะครับทีมที่มี skill แบบพุ่งๆหลายๆตัวนะครับ มาทำเกมเลนบนครับแล้วก็ได้ป้อมบนไปนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโนวันนะครับแล้วก็เนี่ยครับฟาร์มต่อทันทีครับ speed ในการฟาร์มตัวนี้ก็จะเร็วมากนะ Scream of Pain อัพเต็มกดทีหนึ่ง creep มันก็จะลดไปครึ่งหลอดแล้วนะกดสองทีก็ได้นะหรือกดทีเดียวแล้วก็หลอยเอาก็ได้แต่เนี้ยกดสองทีก็ได้ creep ทั้งกลุ่มเหมือนกันนะทีนี้ในเรื่องของการอัพ talent นะครับ Queen of Pain เนี่ย skill แต่ละเลเวลเนี่ยมันดีเกินไป โดยเฉพาะถ้าเราอัพ Scream of Pain เต็มปุ๊บเนี่ยเลเวลสิบเนี่ยเราอยากจะอัพ blink ตามขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะว่า blink เนี่ยยิ่งอัพเยอะยิ่ง cooldown น้อย มันคุ้มมากนะในการใช้แต้ม skill นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาแต้มที่อัพ talent เนี่ยไปอัพ skill ก่อน เราจะอัพ blink ให้เต็มก่อนอัพ skill หนึ่งให้เต็มก่อนคือเอา skill ธรรมดาให้เต็มก่อน ค่อยอัพ talent นะครับเหตุผลง่ายๆเพราะว่า talent มันไม่ได้ดีมากเพียงพอกับความโหดของแต้ม skill นะแค่นั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีการหมุนมาฟาร์ม creep ป่าไปพลางๆนะครับซึ่งก็เคลียร์ได้ไวมากนะในแต่ละ wave นะครับไอเทมชิ้นแรกชิ้นหลักเนี่ยก็จะออกเป็นคาถาพายุ Eul's Scepter ไอเทมอเนกประสงค์สุดๆนะครับ ก็เอาจริงเนี่ย Queen of Pain เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่ด้วย skill set มันเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องอยู่แล้วอะไอเทมเนี่ยเอาจริงมันออกได้หลากหลายมากๆเลยนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ออกไปทางสายเวทแหละ บางที Queen of Pain ก็ออก Orchid บางทีก็ออก Linken อะไรเงี้ย คือที่พูดไปเนี่ยมันออกได้ทุกชิ้นแหละ เพียงแค่ว่าลำดับชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนหลังอะไรเงี้ยนะ แต่อย่างเกมนี้เนี่ยเป็น Eul's Scepter ก่อนนะ เอามาช่วยตัวเองจังหวะ จะโดนฆ่าอะไรเงี้ยนะ แล้วก็หยุด warp ฝั่งตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆ Eul's Scepter เป็นไอเทมที่ออกมายังไงก็ไม่ค่อยผิดอ่ะ เพราะว่าประโยชน์มันเยอะนะขณะแล้วเกมนี้เนี่ยคือมันก็มีแนวโน้มที่ Storm ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย Storm จะซื้อ Orchid คือ Storm เป็นตัวที่ยังไงก็ซื้อ Orchid อยู่แล้วอ่ะ ยิ่งเจอทั้ง Morphling ทั้ง Void Spirit เนี่ยแพ้ใบทั้งทีมเลยเนี่ย มันเจอ Orchid สักจุดๆหนึ่งแน่ๆ เพราะฉะนั้นออกไอ้พายุมากันไว้ก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะ ดันแยกง่ายขึ้นด้วยนะเนี่ยตัวนี้โนวันครับดันแยกรัวๆนะเพื่อนก็ไฟไป สู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับช็อตนี้ โนวันก็ดันกระแส creep เลนบนนะครับ โนวันช่วงนี้เร่งเลเวลตัวเองหนักมากๆนะสิบห้านาทีครับเก็บ rune ให้ทีมนะแล้วก็ยังคงดันแยกยังคงฟาร์มอยู่ใน space โซนบนๆของแบบนี้ต่อนะครับแล้วก็ดัน creep เข้าไปในป้อมบนของศัตรูให้เป็นการสร้าง space ให้ทีมด้วยนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปที่เขาจะซื้อเนี่ยก็คือ Orchid นะครับก็เป็นไอเทมที่ Queen of Pain ใช้กันฮิตอีกชิ้นหนึ่งอะนะเพราะว่ามัน blink เข้าไปที่เป้าหมายที่ต้องการแล้วมันใบ้ได้เลยเอาไว้แบบโดยเฉพาะเก็บพวก support เนี่ยได้ผลมากนะ Witch Doctor Mirana เงี้ย support บางๆเงี้ย blink เข้าไปใบ้ทีเสร็จเลยนะ เลเวลสิบสามแล้วได้ blink เลเวลเต็มแล้วนะก็มาจอยกับเพื่อนซะหน่อยนะนี่ blink มาเจอ Storm ครับเอาพายุพัด Storm ขึ้นไป combo กับ Void Spirit นะ Storm ตายเลยนะ จริงๆอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาใช้คาถาพายุได้คุ้มค่าในเกมนี้ด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ออกมาแบบเพื่อตัวเองอะเนี่ยครับออกมา combo กับเพื่อนนะ Void Spirit มันก็มีพายุของมันเหมือนกัน <laughs> แล้วมัน combo กับ skill หนึ่งได้ดีสุดๆนะเป็นแบบ ไอเทมโปรดของ Void Spirit เลย Storm เนี่ยพุ่งไม่ทันนะโดน combo พายุแล้วกด Remnant รอตายนะแล้วนี่ครับมีการ smoke ล่าต่อครับ ulti เกมนี้เอาจริงยังไม่ได้กดสักครั้งเลยนะเนี่ย Void Spirit ครับหานะครับพุ่งมาครับพายุใส่มินาน่าครับกลาง Remnant ดูด Queen of Pain ครับนี่ครับเล็งข้างบนนะครับเดินอ้อมมาครับเห็น support Witch Doctor ครับ จัดแม่ม Sonic Wave อัดทีนึงตายเลยนะ <laughs> เรียบร้อยนะปัก ulti เหรอนี่ Batrider ครับโดนต่อครับ blink มาอัด Scream of Pain ครับ Batrider บิน Firefly ทะลุไปได้นะ Queen of Pain เนี่ยจริงๆก็เป็นตัวที่ไล่เก่งมากนะเนี่ย Batrider วิ่งอ้อมไปอ้อมมาจังหวะนี้ Queen of Pain ครับ Scream of Pain มันไปหน่อย mana หมดโดน Storm พุ่งมาดูดหายเหมือนกันนะ mana Queen of Pain เนี่ยอย่างที่พูดช่วงต้นคลิปอะใช้เยอะนะแล้วแบบ mana หลักพันปั๊บเดียวหมดได้เหมือนกันเนี่ยอย่างเมื่อกี้กดกดไปกดมา blink ไป blink มา skill สามรัวๆก็หมดแล้วนะ Morphling นี่ก็ morph ไม่รอดนะครับจะว้าไปไม่สุดตายเหมือนกันนะ Terrorblade triple kill นะ ทรงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เริ่ม active มากขึ้นนะครับกับทีมนะครับโนวันโจนี้ฟาร์ม creep ป่าได้ item Vambrace มานะครับเอามาใส่เลยนะได้ stat เพิ่ม แล้วทีมครับจับมิลาน่าได้แต่นี่ครับมิลาน่าครับมีไอ Illusion Rider มาขวาง Remnant ไว้มิลาน่ามันเลยโดดหนีไปได้ ทีม Radiant ต้องไล่แบบไล่ยาวเลยนะ Queen of Pain ครับวิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับช่วยไล่อยู่นะครับ Scream of Pain อัดมาครับแล้วตีธรรมดาใส่มิลาน่าตายนะครับแต่นี่ครับทีม Dire เข้าข้างหลังเหมือนกันนะครับ support ตายหมดสองตัวนะครับ Queen of Pain blink หนีมาวิ่งออกมายาวๆเลย ยังไม่จบครับ Queen of Pain ที่วิ่งออกมาครับ blink มาดักหน้า Batrider ตรงนี้ครับอัดพิษอัด Scream of Pain ใส่นะครับ Storm พุ่งมาเปิดพายุจะฆ่า Queen of Pain เหมือนกันครับ Queen of Pain รู้ตัวว่ารอดยากแล้วนะจังหวะนี้ครับหันหลังไปหา Storm ครับสาดทุก skill นะครับ <laughs> สาม skill กดเกลี้ยงเลยนะครับอัด damage ให้ Storm เยอะที่สุดนะครับให้ Morphling เนี่ยปิด Storm ได้นะเนี่ยครับ Storm ตายเลยนะครับ Sonic Wave เต็มหน้าเลยนะเมื่อกี้แบบสามอันจริงๆอ่ะสามปุ่มอ่ะเกมตามเยอะมากครับจังหวะนี้ Queen of Pain ก็ถือว่าจนกว่าเกมอยู่นิดหน่อยนะครับก็เลยต้องฟาร์มเพิ่มนะครับว้ามากัน creep เล่นบนนะครับ Scream of Pain ทีเดียว creep ตายหมดเลยแต่เนี่ยครับเพื่อนก็โดนข้ามกันครับ Terrorblade นี่อย่างโหดครับโคตรรวยนะครับ Terrorblade รวยนี่คือแบบถึงบ้านปุ๊บบ้านแตกทันทีนะ แล้ว Queen of Pain ครับตอนนี้ก็เร่ง Orchid อยู่นะครับก็เกือบเกินครึ่งทางมาหน่อยแล้ว ก็ฟาร์ม creep ป่าต่อนะครับปล่อยเพื่อนตายไปก่อน ถึงตรงนี้เลเวลสิบห้าเนี่ยเราจะอัพ talent ได้พอดีนะเพราะว่าเลเวลสิบสี่เนี่ยเราก็อัพ talent บวกสิบ strength แล้วก็เลเวลสิบห้าเนี่ยเราก็อัพ talent บวกสี่สิบ attack speed อย่างในเกมนี้ที่ No One อัพนะครับไอ้ skill Shadow Strike เนี่ยตอนนี้อยู่ที่สามแต้มแล้วก็แต้มสุดท้ายก็ค่อยอัพเลเวลสิบหกอะไรเงี้ยก็จะได้ talent มาใช้พอดีนะครับ talent เนี่ยก็จะอัพอันที่มันทำให้เราอึดขึ้นแล้วก็เนี่ยตีไวขึ้นไอการที่ตีไวขึ้นเนี่ยก็ช่วยเรื่องเวลาเราตบป้อมได้ด้วยนะแต่แอนิเมชันของการโจมตี Queen of Pain เนี่ยยิ่งไวยิ่งดีนะมันทำให้เรากด skill ได้คล่องขึ้นด้วยแบบ skill สามอย่างเงี้ย ด้วยความที่ skill มัน cooldown น้อยอ่ะยิ่งตีไวก็ยิ่งดีนะแต่ถามว่า talent อีกฝั่งดีไหมก็ไม่ได้แย่นะ talent ลบ cooldown กับ talent บวก damage อ่ะ ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับในเกมนี้นะครับ อีกนิดเดียวครับได้ Orchid แล้วนะครับตอนนี้ทีม Dire ครับมาบวกกันอยู่หน้าป้อมของทีม Radiant ข้างบนเนี่ย Queen of Pain ก็เห็นแหละนะแต่นี่ครับอาศัยว่าอีกนิดเดียวอ่ะก็เลยไม่ไป join fight นะครับเร่งฆ่า creep เร่งดันป้อมนี้ด้วยนะครับ แล้วพอได้ Orchid ปุ๊บครับนี่ครับ warp มาเลยครับ warp มาที่ป้อมนะครับ Storm พุ่งหนีไปเลยครับ Queen of Pain ตามมา Sonic Wave อัดเลยนะครับแต่ไม่ทันนะ Storm ยืน warp หลุดไปได้ก่อนนะครับโอ้โหเฮิร์ตจัดนะจังหวะนี้เอา support แทนก็ได้ครับ blink มาหา Witch Doctor ครับเปิดมีด slow แล้วไล่ตบเรียบร้อยนะครับ ได้ปลอบใจไปหนึ่งตัวหลังจาก ulti ฟรีไป Courier ครับตอนนี้มาส่ง Orchid แบบพอดีเป๊ะๆนะได้ใช้เลยครับ blink มาใบมิลาน่าครับตีรัวๆครับเนี่ย talent attack speed มันดีตรงนี้แหละ อัด damage ได้ครับรัวๆนะครับมิลาน่าโดดหนี warp Queen of Pain นี่ตามมา Scream of Pain ตบหนึ่งทีตายนะครับ Storm เกิดมาใหม่ครับพุ่งมาอย่างไกลโดนคืนเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เกิดมาใหม่ดิแค่แค่กลับบ้านแล้วก็มาใหม่นะเมื่อกี้ Storm มัน warp กลับไปได้ฮะแล้วก็เดินมาใหม่ ตายคืนเหมือนกันนะครับ เกิดมาปุ๊บก็เร่งฟาร์มต่ออย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะว่าการเงินตอนนี้แบบตามเหลือเกินนะครับตามหมื่นสี่หมื่นห้าแล้วนะ <laughs> โอ้โหเสียเปรียบสุดๆ นี่เพิ่ง ยี่สิบสี่ นาทีเองนะครับ Queen of Pain ครับ เริ่มจากเลนบนนะครับ แล้วก็ blink ไล่มาเรื่อยๆครับเนี่ย Scream of Pain ใส่ creep เลน creep ป่ามาตรงกลางต่อนะครับเนี่ยสังเกตความแบบความไวในการฟาร์มที่มันแบบ cover พื้นที่เยอะมากนะครับเนี่ย blink มา creep ป่าจุดนี้ต่อ คือ skill หมู่ด้วย blink ด้วยเนี่ยเป็น combination ที่แบบสุดยอดเลยนะครับเนี่ยครับ blink ต่อ Scream ต่อ เร่ง Black King Bar นะครับชิ้นต่อไปที่ Queen of Pain จะซื้อนะ เพื่อไม่ให้โดน Storm Spirit เก็บง่ายๆแบบหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ เนี่ยพูดถึงก็โดนเลยครับพุ่งมาจากไหนไม่รู้ว่าโอ้เรียบร้อยครับ Batrider ลากต่อ <laughs> ตายนะ ยังไม่ทันขาดประโยคเลย เอาจริง Storm Spirit เนี่ยแก้แค้นช่วงยืนเลนได้ดีมากเลยนะ แล้วอันนี้ก็เห็นเทคนิคของ Storm ในเกมนี้ด้วยก็คือถ้าโดนกดเลนก็เข้าป่าตั้งแต่เลเวลสี่นั่นแหละ แล้วก็ค่อยมาแก้แค้นเอาทีหลังอะไรแบบนี้นะครับ ไปทนยืนเลนเนี่ยจะโดนกดกว่าเดิม อันนี้จังหวะนี้ครับ Terrorblade ครับขึ้นบ้านเลยครับ Terrorblade นี่ตัวตีบ้านขั้นสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ป้อม tier สามนี่โดนแหกนะครับ โดนแหกแตกนะครับ ยืนตบ barrack ต่อ โนวันจดช็อตนี้มี buyback นะ แต่ว่ายังไม่ใช้ครับ เอามาแล้วนะครับ นี่จังหวะ barrack จะแตกครับ ว้ามาครับ จังหวะนี้ครับ ลงมาปุ๊บอัด ulti เคลียร์ illusion ก่อนครับ นี่ครับ Terrorblade ครับต้องหนีไปเลยครับ แล้วโดน Morphling Shotgun ตายนะครับ Sonic Wave สวยๆ จากโนวันนะครับ แล้วไล่เก็บต่อเลยครับ Witch Doctor ครับเปิด Death Ward สวนมาครับ Queen of Pain ครับทิ้งระยะมาหน่อยนะครับ Storm จะมาไล่ครับ โอ้โหคู่แค้นเลนกลาง พายุตัวเองแก้ใบสักนิดครับ Storm ก็เลย warp หนีครับช็อตนี้ได้ Witch Doctor อีกตัวครับดี Queen of Pain ไม่ตายนะครับนี่ได้ใช้เลยได้ใช้พายุเลย จังหวะนี้ทีม Dire เสีย Terrorblade อยู่ครับ ทีม Radiant ต้องทำอะไรสักอย่างนะ Morphling ครับเดินเข้า Roshan เลยครับ แต่นี่ support ก็โดน Storm เก็บไปอีกนะครับ Storm Spirit เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบป่วนป่วนเมืองมากๆนะเห็นหน้าใครพุ่งใส่ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ทีม Radiant ก็เลยเอา Roshan ไม่ได้นะครับ โนวันก็เลยเล่นเหมือนเดิมครับไปดันแยกที่อื่นนะครับเนี่ยเลนบนครับดัน creep ไปไกลๆนะครับทีมจะได้เล่นง่ายๆ ป้อมจะได้ไม่แตกนะประเด็นนะนะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตายอย่างเงี้ย Terrorblade มาตีป้อมหายหมดนะครับ ช็อตนี้ทีม Dire ครับบวกเข้ามาเยอะมากๆครับ Storm ครับล้ำไปหน่อยครับโดน Void Spirit ดูดตาย Queen of Pain ได้ทีครับใบ Batrider ครับตีรัวๆตีรัวๆนี่ไงมีพายุเป็นไงนี่ใช้หยุด warp ทำไมออกมาเนี่ยหยุด warp ไม่ได้นะเฮ้ย Queen of Pain ไม่มี skill หยุด warp Batrider ครับตายนะครับเรียบร้อยโดน damage อัดจากฮีโร่สองตัว ทีม Radiant ได้ฆ่า สองตัวครับ มีการมาตบ Roshan นิดหน่อย เห็น Witch Doctor อยู่ข้างบนครับโนวัน blink ใส่เลยนะครับเรียบร้อยครับ support แบบนี้นี่ easy เลยครับสำหรับ Queen of Pain ครับ blink ไล่ได้ทันทีนะครับตายไปเลยนะครับตีธรรมดาอัดเข้าไปไอเนี่ย talent attack speed ที่บอกนะ แล้วตอนนี้เลเวลยี่สิบแล้วด้วยครับมี talent มีดแบบวงกว้างนะปา slow แล้วก็ damage หมู่นะครับแล้ว patch ล่าสุดเพิ่งได้ buff slow มากขึ้นด้วยก็เหมือนได้ slow หมู่มากขึ้นอีกเนี่ยสังเกตมีดมันออกไปหลายอันพร้อมกันได้ Batrider โดน Morphling ยิงตายไปนี่ครับ Queen of Pain ครับ blink มาดักหลังมินาน่าครับปาพิษใส่รัวๆนะครับยิงมินาน่าซ้ำมินาน่าตาย buyback มาอย่างไวครับ Sonic Wave อัด Terrorblade illusion หายหมดนะครับ ตายทันทีครับ Terrorblade นี่เกลียดมากนะเกลียด damage หมู่แรงๆมากนะซึ่ง Sonic Wave เนี่ยคืออันนั้นเลยนะ Sonic Wave เนี่ยเป็น damage แบบ pure ด้วยนะ damage โดยตรงไม่หักพลังต้านทานเวทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูแรงมากๆนะแบบทั้งเกมอะ illusion นี่คือหายไปเลยนะเพราะว่าเป็น damage pure ห้าร้อยหกสิบอะ โอ้โหโหดสุดๆนะครับ Storm ครับพยายามถ่วงเวลาครับพุ่งไปพุ่งมาอยู่นะครับแล้วจังหวะนี้ครับมาแล้วครับทีม Radiant ครับพลังแห่ง Morphling นะครับที่ก๊อป Terrorblade นะครับ Queen of Pain มาครับตาม Storm มาครับโอ้ย Void Spirit ดูดแล้ว Orchid ใบอัดต่อ Storm ใช้ Orchid ตัวเองพัดขึ้นมาเหมือนกันครับพุ่งหนีครับนี่ครับมันแก้กันมันมีพายุกันไปพายุกันมา แต่สุดท้ายครับก็เป็นการถ่วงเวลาให้ Morphling ครับเอา Roshan จนสำเร็จนะครับเรียบร้อยนะครับได้ Aegis ไปนะครับทีม Radiant เกมนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า skill ulti Sonic Wave เนี่ยใช้โคตรคุ้มเลยนะเพราะว่า Terrorblade เนี่ยสองรอบล่าสุด fight ล่าสุดที่โดนเนี่ย Sonic Wave เนี่ย illusion หายหมดแล้วตัวจริงตายทันทีนะ มิลาน่าครับก็โดน blink มา Orchid ใบนะมีการเปิด Black King Bar ด้วยนะอันนี้ไม่รู้ตั้งใจเปิดหรือ ลั่นหรือเปล่าแต่คงตั้งใจแหละแบบกัน Storm เข้าอะไรเงี้ยนะเอาชัวร์เอาฆ่ามิลาน่าแบบชัวร์แล้วก็ปามีดพิษหมู่สังเกตว่าใช้ช่วยฟาร์ม creep ได้ด้วยนะปามีดพิษหมู่ใส่ creep แล้วก็ Scream of Pain ซ้ำเข้าไปทีหนึ่งนะครับ เลนกลางเริ่มอัดกันแล้วครับ Void Spirit เข้ามาก่อนนะ Queen of Pain ครับปามีดพิษหมู่ไปครับแล้ว Sonic Wave อัดฮีโร่ที่จำนวนเยอะมาก Batrider ตายไปเลย Witch Doctor ตายต่อครับ Terrorblade ยังไม่ได้ยิงใครเลยนะครับ จะตายแล้วนะครับนี่ Terrorblade ดูเลือดสู้ดูเลือดสู้ซะหน่อยแต่อัดกับ Morphling Morphling ก๊อป Terrorblade ยิงสวนโดนลุมด้วย damage เวทหายเลยนะครับ Terrorblade ไม่มี Black King Bar นะครับเกมนี้นะไม่รู้ทำไมถึงตัดสินใจไม่ออก Black King Bar เหมือนกันนะแต่พอไม่มี Black King Bar ปุ๊บเจอตัวเวทแบบมหาศาล skill หยุดเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ได้ยิงเหมือนกันนะครับรอดแค่ Storm ตัวเดียว โนวันครับเดินขึ้นบ้านเลยครับ Morphling ครับด้านโดน arrow อย่างนาน <laughs> Storm นี่ก็ถ่วงเวลาเต็มที่ครับลาก creep ไปครับแต่ทางทีม Radiant ก็แก้ด้วยการกด Fortification นะครับกัน damage ให้ creep นะครับเพื่อที่จะเอา barrack ต่อนะครับนี่เอา barrack เอา barrack ก่อนเรียบร้อยครับได้ barrack melee ไปครับได้ barrack เลงด้วยครับ barrack เลนกลางแหกหมดแล้ว Terrorblade ครับยังไม่เกิดครับมีการจะเอาป้อม tier สี่ด้วย แต่ก็คงไม่ทันนะครับก็เลยตัดสินใจถอยแล้วกันนะครับนี่มาฟาร์ม creep ป่าต่อ Void Spirit โดน Storm เก็บคืนไป Storm นี่แบบใจซ่ามากนะครับจะเก็บต่อด้วยครับจะเอา Morph ต่อด้วยนะครับแต่ Morphling เนี่ยรอดไปแล้วนะครับ Queen of Pain ตอนนี้ก็มีการซื้อ gem นะครับ เคลียร์วอร์ด เนี่ย blink ขึ้นมาดูบนบน high ground ว่ามีวอร์ดอยู่หรือเปล่า Witch Doctor เดินมาพอดีครับ blink ลงมาใบครับโดน Storm พุ่งเข้ามา Black King Bar ใส่ Storm เลยนะครับนี่เป็นไงล่ะ Black King Bar ใส่หน้าแม่มนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ warp กลับบ้านแบบชิวๆ ความมันของเกมนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับแต่วันนี้ทีม Dire ครับบุกสวนมาครับแล้วจับ Morphling ไปครับ Batrider ครับ Morphling โดนลุมเละเทะอยู่นี้ครับตายไปหนึ่งชีวิตนะครับ Void Spirit กับ Shadow Demon ยังไม่เกิดไม่มีตัว save ครับ Morphling เกิดมาชีวิตสองมิลาน่าครับ arrow ดักมาครับ stun ห้าวิยาวๆ Sonic Wave จังหวะนี้ก็ไม่ช่วยครับ Morphling ตายนะครับ Terrorblade โดนเคลียร์ illusion ก็จริงแต่ว่าไม่มีตัวช่วย Queen of Pain ทำ damage เลยแล้วจังหวะนี้ครับ Black King Bar cooldown เหมือนกันครับโนวันตายนะครับ Black King Bar cooldown เหลือห้าวิอ่ะ Morphling ต้องเสีย buyback มาเลยครับ Storm Spirit ครับโดนพายุขึ้นไปครับแล้ว fear ดูดมาจาก Lich นะครับ ได้ค่า Storm คืนเหมือนกันครับ Witch Doctor ครับเดินเข้ามาไกลเกินไปครับตายนะครับ โนวันช็อตนี้ก็เลยยังไม่ต้อง buyback นะครับยังพอที่จะผลักเขากลับไปได้โดยการใช้ buyback ของ Morphling คนเดียวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเสียไปพอสมควรนะ buyback ของ carry นะครับ โนวันตอนนี้ก็ใช้เวลาเกิดนานมากๆนะเพราะเลเวลมันเยอะนะเลเวลยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าแล้วครับเกิดมาปุ๊บก็เดินมาตามเพื่อนมาครับ join fight อีกครั้งหนึ่งครับ talent level ยี่สิบห้าของ Queen of Pain เนี่ยดีมากๆเลยนะแต่ตอนนี้ก็ยี่สิบสี่อยู่นะ blink มาครับช่วยตบ Storm Storm เปิด Black King Bar นะครับตอนนี้มิลาน่าตายแล้วแล้ว Queen of Pain ครับเห็น Terrorblade แวบๆนะครับ blink ไล่หาตัวจริงเลยครับ damage มันไม่ได้แรงเท่าช่วงต้นเกมนะไอ้ skill สามอ่ะเพราะว่า damage มันก็สามร้อยเท่าเดิมเท่าตอนที่เราเวลเจ็ดอ่ะแต่ว่าเราจะเน้นปริมาณความถี่แทนคือกดรัวๆแทนแล้วก็ blink ตามเรื่อยๆนะ Terrorblade ตรงนี้ Satanic เลือดเด้งขึ้นมาดีมากนะครับ Queen of Pain ต้อง Black King Bar แล้ว Sonic Wave ก็วืดด้วยเมื่อกี้แต่ Terrorblade ครับ Satanic มาก็ไม่รอดครับโดน skill หยุดเยอะมากจาก Void Spirit ต่อแล้วก็มี Shadow Demon ด้วยนะครับ ตายนะครับ Terrorblade ตายเสร็จที่เหลือตายตาม Batrider ตายต่อทันทีนะครับและ Queen of Pain ก็เลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับ talent Scream of Pain ติด fear นะครับเป็น skill stun หมู่ดีๆนี่เองที่ cooldown เจ็ดวินะครับ talent นี้โคตรโกงนะครับ Witch Doctor เนี่ยเจอ Queen of Pain นะครับ blink มาเนี่ยสติด fear นะครับ fear ของ Lich ซ้อนกันอีก <laughs> ตายนะครับตายแน่ๆนะครับ เลเวลยี่สิบห้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง timing ของ Queen of Pain เลยก็ว่าได้นะครับคือมันมี stun หมู่มาใหม่อ่ะคือเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะครับยิ่งเจอฮีโร่ illusion เนี่ยใช้ได้ผลมากๆนะเพราะว่าฮีโร่ illusion ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยชอบออก Black King Bar กันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ Linken มาเลยด้วย Linken เนี่ยก็เอาไว้กัน Storm พุ่งมาดูดพุ่งมาใบเราได้ดีมากๆกัน lasso ของ Batrider ได้ด้วยนะครับเกมนี้ Linken ก็จะทำให้เราไม่โดนฆ่าแบบทันทีนะครับแล้วกด Black King Bar ทันคือ item ของ Queen of Pain เนี่ยจะเป็นแบบเน้นเชิงแบบใช้ประโยชน์หลายๆอย่างแบบนี้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าด้วย skill ต่างๆคือ damage มันก็เยอะอยู่แล้วนะ เน้นแบบรี mana แล้วก็เน้นเอาตัวรอดนะครับเน้นหยุดศัตรูอะไรเงี้ย นี่ครับตบ barrack ต่อ Terrorblade ครับยังไม่เกิดนะครับนี่ barrack แตก Queen of Pain ตีต่อด้วยนะครับ แล้วก็ได้ barrack ไปอีกเลนนะครับ clean clean นะฮะตอนนี้ ทีม Radiant ครับจะปิดเกมนะครับเข้า Roshan อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับตี Roshan รัวๆนะครับ Morphling ตอนนี้การเงินแซง Terrorblade แล้วนะครับถึงการเงินโดยรวมจะยังเท่าๆกันอยู่ก็ตามนะครับ จากวันนี้ครับ Roshan ตายเรียบร้อยครับ Morphling เก็บ Aegis Storm พุ่งมาช้าไปนะครับ Witch Doctor ครับหายไปเลยครับ Queen of Pain ครับนี่ Terrorblade เห็นแล้วเห็นเป้าแล้ว blink มาหาโอ้โหมินาน่าโดน fear ตายนะครับ Sonic Wave ไอ illusion หายอีกแล้วโดนเอ Terrorblade ยิงไม่ได้อีก <laughs> Terrorblade บอกเกมนี้กูเล่นยากเหลือเกิน Queen of Pain มีการทิ้งระยะออกมานิดนึงครับ Terrorblade มันยิงแรงจัด แล้วโดน Terrorblade ยิงตายแล้วกดชีสไม่ทันนะครับอยู่ดีๆก็โผล่มายิงแต่ Terrorblade เองเนี่ยก็สู้ Morphling ยากครับตอนนี้ครับเพราะมัน skill หยุดมากมายนะครับแล้ว Morphling มี damage เวทอัดจาก Adaptive Strike ด้วยตายเหมือนกันนะครับ Queen of Pain warp มาใหม่นะครับ เมื่อกี้เสียเชิง Terrorblade นิดนึงเหมือนมันได้ Glimmer Cape จาก support แล้วมันก็โผล่มายิงอะไรเงี้ยนะ ตายเลย ทั้งทั้งที่ถือชีสอยู่โอ้โห เศร้าเลยนะเสียหน้าสุดๆยังไงก็ตามครับด้วยพลังของ skill หมู่ทั้งตัวของ Queen of Pain ครับเคลียร์ illusion Terrorblade ได้แบบ work สุดๆนะครับ เกมนี้ครับ Terrorblade ก็เลยแบกไม่ได้ครับนี่ Terrorblade ตายยาวๆครับมาตบ tier สี่แล้วครับ end ได้เลยนะครับตัวนี้ Storm Spirit ตัวเดียวเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับขาดตัว damage หลักนะครับ ยิง Ancient ก็เลยนะครับ แล้วก็จบไปเลยนะครับ Queen of Pain เนี่ยเหมาะมากเวลาเจอตัวที่ผลิต illusion ไม่ได้ตลอดเวลาแบบ Terrorblade อะแต่ถ้าเจอ พี แอล เนี่ยก็ไม่ง่ายนะ พี แอล มันผลิตได้ไงผลิตใหม่ได้ เรียบร้อยนะครับแตกนะครับ comeback แบบสวยงามนะครับประมาณ หมื่นห้าพัน นู่นน่ะแล้วก็ชนะไปได้ และนี่ก็คือ Queen of Pain นะครับโดย Virtus Pro No One นะครับใครที่รักชื่นชอบในเลนกลางนะครับก็เอาไปเล่นกันได้นะเป็นฮีโร่ที่แบบมีติดแบบติดคลังอาวุธเป็นฮีโร่ pool เอาไว้เนี่ยก็ดีเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด subscribe ช่อง Lakoi DotA ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ